เอา นี่มาแล้ว มาแล้ว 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 แมวล่ามาแล้ว เอา สวีดัส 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 โอ้ 4517 เด้องวดนี้พี่น้องเอ้ย สิริสมบัติว่าซั่น เอ้า นี่ โอ้ พ่อใหญ่เปิด ถอดหมวกแน่น่ะ ถอดหมวกแน่นั่น ถอดหมวกแน่ ถอดหมวกแน่ เออ
เป็นหยังนี่
โอ้ นี่ นี่ ขนเฟือง คือว่าจังได๋นี่
ขนเฟือง ขนเฟืองไว้ให้งัวกิน
ขนเฟืองไว้ให้งัว
ครับผม
โอ้ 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 ไปขนมา คือกำลังสิขนไป
ขนมาไว้
ขนมาไว้
ครับ
เออ
ไปทางไหน
มานี่แหละนี่ มางานบุญหนองเฮือนี่ มานี่แหละ ก็เลยมา โอ้ นี่ถ่ายทำให้ลูกหลานได้เบิ่งได้เห็นนี่ นี่พ่อใหญ่เปิดเด้อนี่ ลาวเลี้ยงงัวได้นี่ งัวลาวเต็มคอกเลยนั่น พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอาลูกหลานบ้านเมืองเฮา เออ นั่น เออ ฮะ นี่คอกงัว คอกงัว จักโต มีจักงัวจักโตล่ะ
16 16
ฮะ
16 โตครับ
16 โต
ครับผม
โตละ 50,000 โตละ 50,000 ก็รวมมูลค่าแล้วประมาณจัก
คันเขาซื้อให้
700,000 พุ้นแหละอยู่นี่นี่
คันเขาซื้อให้
ล้านหนึ่งฮอดบ่
บ่ฮอด
700,000 ฮอดอยู่เนาะ
ครับผม
เออ ฮะ
500,000 พอ
ทั้งหมดนี่
เออ
คันได้ 500,000 เอาเลยบ่
เอาเลย
<laughs> เออ ค่อยเลี้ยงใหม่ โอ้ นี่ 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 ผลิตภัณฑ์ใหม่เด้อนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอางัวนี่ นี่งัวพ่อใหญ่เปิดนี่ เบิ่งเอานี่ มีแต่โตใหญ่ๆ นี่ โอ้ นี่ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ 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 พ่อใหญ่เปิดนี่ สู้เต็มที่เลยนี่ เป็นอาชีพหลักเลยเลยนี่ อาชีพเสริมคือพุ่นรถไถเราพุ่น
บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
เออ อาชีพเสริมรถไถ อาชีพหลักเลี้ยงงัว ฮะ
ย่านโรค
ย่านติดโควิดนั่น
โควิดนั่น บ่ฮู้หยัง
เออ โควิดนี่ บ่แม่นโควิดเด้ โควิด เออ นี่ เออ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ลูกหลาน ปีนี้อายุหลายปานใดล่ะพ่อใหญ่เปิด
50
50 พอดี
ครับผม
โอ้ 50 นี่กำลังแรงเลยนี่ กำลังแรงเลย กำลังแรงเลยเนาะ เออ เอา โอเค โอเค
ครับผม
ครับ ครับ เอา